สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง AP Channel เคยได้ยินไหมคะว่าแม่วัวหลังคลอด ไม่กลับสัดนะคะ เป็นสัดไม่ชัดหรือผสมไม่ติดเนี่ยต้องใช้วิตามิน E และซีลีเนียม แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัววิตามิน E และก็ซีลีเนียมเนี่ยมันช่วยได้จริงๆไหม และในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีผลยังไงกับตัวแม่วัวบ้าง วันนี้ไปฟังกันค่ะ วิตามินดีและซีลีเนียมนะคะ เป็นสารอาหารกลุ่มจำพวกวิตามินและแร่ธาตุ โดยตัวเขาเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย โดยอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต่อเมื่อตัวสัตว์เนี่ยเขามีความเครียดมากๆ โดยความเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความเครียดที่เกิดจากความเครียดจากความร้อน ความเครียดจากการให้ผลผลิตมากๆ หรือความเครียดจากการตั้งครรภ์เป็นต้น และเมื่อร่างกายของสัตว์นะคะ เกิดความเครียดมากๆ สัตว์เนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะของการสะสมอนุมูลอิสระในร่างกาย โดยเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยก็จะเข้าไปมีผลในเรื่องของการทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกาย และแน่นอนค่ะว่าระบบสืบพันธุ์ของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยเซลล์นะคะ เป็นล้านๆหน่วย อนุมูลอิสระที่มากขึ้นในร่างกายเนี่ยก็จะไปมีผลในเรื่องของการทำลายเซลล์ของระบบสืบพันธุ์ ซึ่งจะส่งผลทำให้การผลิตฮอร์โมนเพศเนี่ยลดลงนะคะทำให้การทำงานของระบบสืบพันธุ์เนี่ยผิดปกติไปนะคะ เกิดความพร่องของความสมบูรณ์ของระบบสืบพันธุ์ ซึ่งก็มีผลโดยตรงกับแม่วัวนะคะ ก็คืออาจจะทำให้แม่วัวหลังคลอดเนี่ยเกิดปัญหาผสมไม่ติดหลังคลอดหรือการไม่เป็นสัดค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังพบว่าอนุมูลอิสระที่เกิดการสะสมเป็นจำนวนมากในร่างกายเนี่ยเขาจะมีผลต่อในเรื่องของการคลอดยากของแม่วัวนะคะ การเกิดภาวะรกค้างนะคะ หรือการอักเสบต่างๆ เช่นโรคเต้านมอักเสบหลังคลอด และนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังพบว่าตัวอนุมูลอิสระเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกับความสมบูรณ์พันธุ์และคุณภาพของน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ค่ะ โดยตัวของซีลีเนียมแล้วก็วิตามิน E นะคะ เราพบว่าเขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการทำงานที่แตกต่างกันในการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่คุณสมบัติในเรื่องของการทำงานที่แตกต่างกันเนี่ยเราพบว่าการทำงานเนี่ยจะมีผลในเรื่องของการส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงานซึ่งกันและกัน ซึ่งมีผลทำให้ตัววิตามิน E และก็ซีลีเนียมเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นค่ะ โดยซีลีเนียมนะคะ เราพบว่าตัวเขาเนี่ยเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่ากลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดส โดยเอนไซม์ชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการจับอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ขับออกจากร่างกายทำให้ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ และในส่วนของวิตามิน E นะคะ เราพบว่าตัวเขาเนี่ยมีส่วนในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ต่างๆในร่างกายเช่นเดียวกัน อีกทั้งนะคะ ตัวเขาเนี่ยยังมีส่วนในเรื่องของการป้องกันปฏิกิริยาลูกโซ่นะคะ หรือปฏิกิริยาการทำลายเซลล์ต่อเนื่องของอนุมูลอิสระทำให้ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเซลล์ของระบบสืบพันธุ์ค่ะ ดังนั้นนะคะจากข้อมูลที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าซีลีเนียมและวิตามิน E นะคะมีความจำเป็นต่อแม่วัวนะคะเนื่องจากในส่วนของการตั้งท้องนะคะหรือกระบวนการคลอดเนี่ยแม่วัวเขาจะเจอกับความเครียดเป็นอย่างมากและความเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยเกิดขึ้นมากเช่นเดียวกันบวกกับในช่วงหลังคลอดค่ะแม่วัวเขาจะกินอาหารได้น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รับซีลีเนียมและวิตามิน E ผ่านอาหารเนี่ยก็จะน้อยลงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นการเสริมวิตามิน E และซีลีเนียมจึงจำเป็นสำหรับแม่วัวในช่วงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของตัวซีลีเนียมแล้วก็วิตามิน E เนี่ยเรายังพบว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะคะที่ใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์ของแม่วัวทั้งก่อนและก็หลังคลอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยการใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์การใช้ของเราเนี่ยเพื่ออะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าแม่วัวของเราเนี่ยค่ะหลังคลอดกลับสัดไม่ชัดหรือกลับสัดไม่ตรงรอบไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็ควรจะใช้ซีลีเนียมและวิตามิน E เนี่ยหลังคลอดประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะแต่ถ้าแม่วัวของเราเนี่ยมีการคลอดยากหรือมีอาการรกค้างเนี่ยการใช้วิตามิน E และก็ซีลีเนียมเนี่ยก็ควรจะเป็นการใช้ก่อนคลอด 2-3 สัปดาห์ค่ะ และสุดท้ายนะคะการเสริมซีลีเนียมนะคะก็ควรจะมีการเสริมควบคู่ไปกับวิตามิน E เพื่อให้ในเรื่องของผลการใช้ที่ดีที่สุดค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้จะมีงานวิจัยต่างๆที่ชี้ไปในแนวทางเดียวกันว่าตัววิตามิน E และซีลีเนียมเนี่ยมีผลในเรื่องของการฟื้นฟูและก็บำรุงระบบสืบพันธุ์ได้เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิตามิน E และซีลีเนียมเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบสืบพันธุ์ได้ทั้งหมดเพราะว่ายังมีปัจจัยอื่นๆนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโภชนาการอาหารที่ครบถ้วนสำหรับสัตว์นะคะสุขภาพของสัตว์การจัดการซึ่งปัจจัยเหล่านี้แล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อในเรื่องของความสมบูรณ์พันธุ์และก็ยังมีผลทำให้การเสริมวิตามิน E และซีลีเนียมเนี่ยให้ผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับทางบริษัท AIP เองนะคะเราก็มีสินค้านะคะที่เกี่ยวข้องกับซีลีเนียมและวิตามิน E ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงและฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ของสัตว์โดยตรงโดยในส่วนของผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะเราก็จะมีการพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปขอบคุณค่ะ